สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากเพจ Facebook ของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ สายข่าวที่น่าเชื่อถือได้ตัดเรื่องข่าวลือ จีนช่วยส่งอาวุธให้เขมรมารบกับไทยจริงไหม คำตอบไม่เป็นความจริง เพราะการรบที่ผ่านมาในช่วงแรกเขมรใช้อาวุธที่ซื้อมาจากจีนที่เป็นเรื่องธรรมดา แต่อาวุธที่จีนบริจาคให้เขมรนั้นมีแค่เพียงรายการสองอย่างคือ หนึ่ง จรวดหลายลำกล้อง พี เอช แอล สาม จำนวน แปด ฐานยิง ปัจจุบันสามารถใช้งานได้จริง แต่จีนออกมาเตือนเขมรว่า หากนำมาใช้กับกองทัพไทย เขมรอาจเสียดินแดนชั้นในและฐานทัพใหญ่ในพนมเปญทั้งหมด เพราะไม่สามารถสู้แสนยานุภาพทางทหารไทยได้ สอง โดรนทหาร เป็นการบริจาคของบริษัทเอกชนในจีนจำนวน สี่พัน เครื่อง แบ่งเป็นโดรนใช้ฝึก สามพันห้าร้อย ตัว โดรนตรวจการ สี่ร้อยห้าสิบ ตัว โดรนหาเป้าหมาย สี่สิบแปด ตัว และโดรนสังหาร สอง เครื่อง อาศัยสัญญาณอินเทอร์เน็ต ไม่ผ่านการลิงก์จากดาวเทียมทหาร เพราะไม่ใช่โดรนจากกองทัพจีน ไม่มีอะไรน่ากังวลใจ เปรียบเทียบการสั่งซื้ออาวุธจากจีนที่ผ่านมา กลุ่มกองกำลังว้าแดงยังมีแสนยานุภาพทางอาวุธมากกว่ากองทัพเขมร เข้าประเด็น จีนเพิ่งสั่งซื้อข้าวจากไทยจำนวน สองจุดแปด แสนตัน โดยปฏิเสธการซื้อข้าวจากเขมร ชี้ให้เห็นว่า จีนไม่เคยสนับสนุนเขมรให้ทำการสู้รบกับกองทัพไทย และช่วยเหลือในการบริจาคให้ชาวบ้านเขมรที่อพยพเท่านั้น จำนวนแค่ สามจุดสอง ล้านบาทไทย ผ่านกระทรวงการต่างประเทศ ที่ผ่านมาไม่นาน จีนปฏิเสธสนับสนุนช่วยเหลือเรื่องอาวุธให้เขมรประเภทให้เปล่า เช่นลูกปืนใหญ่ ลูกปืนคอ และลูกกระสุนปืนเล็กจำนวนมาก แต่หากซื้อจีนยินดีขายให้ แต่ที่เตียเซยฮาไปเยือนจีน คือไปขอความช่วยเหลือ หรือไปขอรับบริจาค จีนจึงปฏิเสธไป ส่วนลูกจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จีนเลิกผลิตไปนานแล้ว ไม่มีจำหน่ายให้ แต่สายรายงานว่าเขมรยังมีลูกจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อีกกว่า สองพัน ลูกในคลังอาวุธ ล่าสุดศาลจีนตัดสินประหารชีวิตตระกูลหมิงจำนวน ห้า ราย ต่อคดีมีส่วนร่วมเป็นสแกมเมอร์ในเขมรและเมียนมา อีก หก รายให้จำคุกตลอดชีวิต ชี้ให้เห็นว่าจีนจริงจังในการจัดการแก๊งสแกมเมอร์ในเขมร ต่างกันกับไทยที่เลือกผลประโยชน์ของกลุ่มนักการเมืองและเจ้าสัวเถ่าทหารสายพาณิชย์ ที่ไม่กล้าตัดสินใจ เพราะไม่สามารถทำลายผลประโยชน์ของตนเองในเขมรได้ ความร่วมมือกับรัสเซียของกองทัพไทยในระดับภูมิภาค ก่อนที่จะพัฒนาไปเป็นระดับชาติ ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า สองมหาอำนาจอย่างจีนกับรัสเซีย ให้ความสำคัญต่อทำเลยุทธศาสตร์ที่สำคัญในอินโดจีน ซึ่งไทยโดดเด่นที่สุด ที่มีทางออกทะเลถึงสองทาง เชื่อมไปได้ ที่เชื่อมไปได้ทุกทวีปของโลก ทั้งอำนาจทางการค้าและฐานที่ตั้งของทหารในอนาคต ดังนั้นเขมรจึงไม่ใช่ตัวเลือกที่สำคัญอะไร นอกจากกลุ่มทุนปตท.เท่านั้นที่เห็นเขมรสำคัญในสายตา ความล้มเหลวของฝรั่งเศสและเขมรในเวทีโลก ประธานาธิบดีมาครงของฝรั่งเศสกำลังใกล้จะหมดอำนาจลงในอีกไม่นาน ความนิยมตกต่ำมากในฝรั่งเศส รัฐสภาไม่มีความมั่นคง โอกาสกลับมามีอำนาจอีกครั้งเป็นศูนย์ ฝรั่งเศสกำลังเผชิญปัญหาภายในอย่างรุนแรงจากนโยบายของมาครง และเป็นที่พึ่งสุดท้ายของเขมรในเวทีโลกต่อกรณีข้อพิพาทกับไทย และโอกาสที่ริบหรี่ลงของเขมรในเวทีของ ยู เอ็น ต่อกรณีที่ทั่วโลกจะนำปัญหาของเขมรมาเป็นต้นแบบต่อประเด็นไทยให้ที่พักพิงต่อเขมร แต่เขมรกลับคิดที่จะยึดครองแผ่นดินของประเทศที่ให้พักพิง ซึ่งเลขาสหประชาชาติได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูดและตอกย้ำให้เป็นวาระที่สำคัญของ ยู เอ็น เพราะมีปัญหาแบบเดียวกันในอีกหลายประเทศ มาถึงตอนนี้เราจะมาประเมินสถานการณ์ร่วมกันว่า ควรจัดการกับเขมรแบบไหนที่ทำตัวเป็นเห็บหมาต่อแผ่นดินไทยมายาวนานมากจนเกินไป ส่วนเรื่องที่ถามกันเข้ามาเยอะ เรื่องเรายกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับเขมรได้เมื่อไหร่ แค่รู้ว่าพรรคภูมิใจไทยมีมติในพรรคให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ แต่พอมาเป็นรัฐบาลก็ยกปัญหานี้ให้ประชาชนไปลงมติกันเอง เพื่อปัดความรับผิดชอบ มีอาจารย์วิชาการหลายคนคัดค้านการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับเขมร เพราะบอกว่ามีประโยชน์กับไทย ส่วนสสพรรคเพื่อไทยก็คัดค้านกันสุดเหวี่ยง แต่ชอบยกเรื่องศาลโลกมาอ้าง ทั้งที่มันล้าสมัยไปนานแล้ว และตามมาด้วยประเด็นกลัวประเทศที่สามจะเข้ามาแทรกแซง ในขณะที่ฝ่ายอาจารย์ปานเทพกับนายวีระอยากให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับเขมรทั้งหมด ในขณะที่ประชาชนคนไทยทุกคนไม่เคยเห็นเนื้อหาการลงนามบันทึกข้อตกลงในเอกสารเนื้อในของ เอ็ม โอ ยู ทั้งสองฉบับจากทุกรัฐบาลที่ผ่านมาเลย แล้วจะให้ประชาชนเขาไปลงมติกันได้อย่างไร สรุปคือเล่นละครปาหี่กันไปมา และพยายามปิดบังอะไรในเนื้อหาการลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกันใน เอ็ม โอ ยู กับเขมร ถึงไม่ยอมนำมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รับรู้ความจริง แต่เดาได้ไม่ยากว่าเงื่อนไขใน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม กับ สี่สิบสี่ มีอะไรซ่อนเงื่อนอยู่ ทำไมมันถึงได้เจรจากันไม่จบลงสักที และถึงได้ปล่อยให้มันเรื้อรังในเรื่องข้อพิพาททางชายแดนกันมายาวนานได้ขณะนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ว่าด้วยดินแดนทางบก คาดว่าช่วงแรกในบันทึกความเข้าใจต่อกัน มันไม่น่าจะมีปัญหา แต่แค่ปีเดียว ก็ดันทะลึ่งมี เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ขึ้นมาว่าด้วยการแบ่งเขตแนวทางทะเลต่อกันกับเขมร และมีการนำเอาความลับเรื่องพลังงานมูลค่ามหาศาลในอ่าวไทยไปบอกกับเขมร เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวของนักการเมืองและกลุ่มทุนในยุคของยิ่งลักษณ์ จนกลายมาทำให้เกิด เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ วิปริตผิดเพี้ยนขึ้นมา เขมรเริ่มมีการถมดินเข้ามายังทะเลอ่าวไทย เพื่อให้ยื่นออกไปตรงกับเกาะกูดในทันที มีการแอบเคลื่อนย้ายหลักเขตที่ เจ็ดสิบสอง และ เจ็ดสิบสาม ให้ตรงแนวสันเขา ที่ใช้เป็นเขตวางแนวตีเส้นทางทะเลที่ครอบคลุมทะเลอ่าวไทยเพิ่มขึ้น และให้ไปพาดผ่านตรงกลางเกาะกูดของไทย นี่คือความพยายามที่จะให้เขมรได้มีส่วนแบ่งทางพลังงานในอ่าวไทย ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เขมรเมื่อดูจากแนวปักเขตจริง และเมื่อวัดจากแนวตลิ่งและสันเขา จะไม่มีพื้นที่ตรงไหนทางทะเลที่จะอยู่ในเขตสำรวจพบพลังงานในอ่าวไทยเลย เลยคาดเดาได้ไม่ยากว่า ถ้าไทยยินดีแบ่งปันพลังงานให้กับเขมรที่ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ เรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็ไม่ใช่เรื่องยากที่จะปักปันเขตแดนต่อกันตามมาตราส่วน หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ในทางบก แต่ความผิดพลาดมหันต์ก็คือ ถ้าไทยยินดีแบ่งปันพลังงานให้กับเขมรที่ ห้าสิบต่อ ห้าสิบ นั่นก็เท่ากับว่าไทยต้องเสียดินแดนทางทะเลจำนวนมหาศาลในอ่าวไทย พร้อมกับเกาะกูดอีกครึ่งหนึ่งต้องเสียให้กับเขมรด้วย ก็ไม่ต้องแปลกใจไปว่า ทำไมนายอนุทินถึงต้องมาโยนขี้ให้ประชาชน เพราะไม่กล้ารับเผือกร้อน เพราะไม่กล้าชนกับอิทธิพลของมาเฟียพลังงาน ไม่แปลกใจที่พรรคเพื่อไทยต้องคัดค้านการยกเลิก เอ็ม โอ ยู กับเขมรทุกฉบับ เพราะนายใหญ่สั่งมา ดังนั้น เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ไม่ใช่ตัวปัญหา เพราะมาตราส่วน หนึ่งต่อ สองแสนทางบกของเขมรไม่สามารถนำมาข่มขู่ประเทศไทยได้ แต่ตัวปัญหาใหญ่คือ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ที่พรรคเพื่อไทยไปตกลงเจรจาเรื่องแนวเขตทางทะเลกับเขมร จนทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบเขมรทุกอย่าง แค่เพื่อผลประโยชน์ส่วนตนเป็นใหญ่ของหลายฝ่ายเท่านั้น นี่คือต้นตอของปัญหาว่าทำไมการเจรจาที่ผ่านมาไทยถึงยอมเสียเปรียบเขมรมาตลอด และมากกว่าถึง หกร้อย ครั้งต่อข้อพิพาททางบก เพราะว่ามีกลุ่มนักการเมืองและกลุ่มทุนขายชาติ อยากยักย้ายถ่ายเทผลประโยชน์พลังงานในอ่าวไทยไปที่เขมร โดยไม่ต้องเอาเงินมาเข้ากระทรวงการคลังของไทย จึงจำยอมตามใจเขมรมาตลอด แต่พอมาถึงตอนนี้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ เรื่องมันแดงขึ้นมาแล้ว หากไทยถึงขนาดเสียอธิปไตยทางทะเลอ่าวไทยจำนวนมาก รวมถึงเกาะกูดครึ่งหนึ่งให้เขมร เพื่อแลกกับผลประโยชน์ส่วนตนจากพลังงานในอ่าวไทย เชื่อว่าผู้ถือหุ้นในปตท.ทั้งหมด รวมถึงครอบครัวของรัฐบาลที่ไปลงนามอนุมัติเรื่องผลประโยชน์และยอมทำลายอธิปไตยของประเทศชาติกันแบบนี้ อาจถูกประชาชนเผากันตายทั้งเป็น ตอนนี้มันก็เลยปวดหัวกันทุกฝ่ายและคิดกันไม่ออก เพราะเสือกทะลึ่งโลภมาก และเอาความลับเรื่องพลังงานไปบอกเขมร มันก็เลยเข้าทางเขมรแบบเต็มๆ ที่ไทยต้องยอมก้มหัวให้เขมรมาตลอด ตอนนี้จึงเหลือวิธีเดียว คือยกเลิก เอ็ม โอ ยู ทุกฉบับ ต้องเปิดสงครามเต็มรูปแบบกับเขมร เพื่อจัดการแบ่งเขตแดนทางทะเลกับทางบก ให้ยึดตามแผนที่ของไทยเท่านั้น เพราะเจรจากันไปอีก หนึ่งร้อย ปีก็ไม่จบ ส่วนต่างประเทศเขาไม่ได้สนใจหรอกว่า พลังงานมหาศาลในอ่าวไทยจะอยู่ที่เขตไหน เขาแค่ต้องการเข้ามาทำสัมปทานเท่านั้น และไม่ต้องไปคิดว่าต่างประเทศจะเข้ามาแทรกแซงปัญหาข้อพิพาทของสองประเทศนี้ และไม่มีชาติไหนหรอก อยากรบกับกองทัพไทยเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศสแกมเมอร์อย่างเขมร Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty